สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้ โอกาสถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วมาทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับ คืนนี้เราจะไปที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเป็น AC มิลานเปิดม่านพบเรดบูลซาลซ์บวร์กนะครับเอซีมิลานวันนี้เปิดราคามาถึง1ลูกเลยนะแมตช์ที่แล้วเจอกันมาเสมอกัน 1-1 เองเท่านั้นนะครับ เล่นในบ้านมิลานช่วงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะมาดูฟอร์ม AC มิลาน6เกมหลังกันหน่อยมิลาน6เกมหลังเก็บชัยถึง4แพ้2นะครับชนะยูเว่มานะชนะเวโรนาชนะมอนชาชนะดินาโมซาเกร็บมีแพ้นะครับโตริโน่นะแล้วก็แพ้เชลซีนะครับไปกลับเลยนะอัตราการบวกช่วงหลังถือว่าบวกดีแหละบวกไป3เจ้า1เสีย2เกมเท่านั้นนะครับเปอร์เซ็นต์การบวกยังสูงอยู่ฟอร์มในบ้านล่ะ ฟอร์มในบ้านเอซีมิลานถือว่าดีนะบวกไป4นะแล้วก็เสีย2ก็ถือแม้ตามฟอร์มนะฟอร์มก็ชนะไป4เกมแพ้2เกมนะครับในบ้านมิลานเปอร์เซ็นต์สูงนะไว้ใจได้ มาดูเรดบูลซาบวกทีมเยือนกันหน่อยนะฮะก็6เกมหลังล่าสุดโอ้โหฟอร์มดีไหม แพ้เกมเดียวเชลซีนะ ชนะ3เสมอ2ชนะฮาร์เบิร์ก เสมอสตูมการ์ดชนะ แอมิล่า ชนะออสเตรียเวนนาเสมอดินาโมซาเก็บ <coughs> อัตราการบวกก็ drop ลงไปนิดนึงบวกไป2เสีย2โดนหาร1นะครับแล้วก็เสมอเกม1เกมนอกบ้านสำหรับเรดบูลซาบวก ชนะ4เสมอ2ฟอร์มดีว่ะอัตราการบวกดีด้วยบวกไป4เสมอ1โดนหารเกมเดียวเกมเยือนแม่งเชียร์ได้นี่ว่ะซาบวก แม่งบวกดีเลยแหละนะ ขอดูราคาอีกทีนึงราคาลูกนึงเหรอ แพ้ลูกนึงยังไม่เสียเลยเอาเป็นว่าคู่นี้ลองเรดบูลซาบวกราคาลูกควบนะครับผมคิดว่าเสมอได้แพ้ได้ลูกหนึ่งนะก็ยังบวกเลยนะครับจัดเรดบูลซาบวกทีมเยือนได้นะครับมีเซอร์ไพรส์ ส่วนคู่สองเราจะไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นคาร์ดิฟซิตี้เปิดบ้านพบวัตฟอร์ดนะครับคาร์ดิฟซิตี้ปีนี้อยู่อันดับ7บนตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพครับวัตฟอร์ดอยู่อันดับ8นะครับ มาดูผลงานช่วงหลังของคู่นี้กันหน่อย ผลงาน6เกมหลังล่าสุดคู่นี้วัตฟอร์ดชนะ4คาร์ดิฟชนะ2นะครับ วัตฟอร์ดน่าเชียร์ทีมเยือน อันดับคะแนนก็ดีด้วยนะครับ6เกมหลังล่าสุดเจ้าบ้านคาร์ดิฟซิตี้ก็ชนะ3แพ้3ทรงๆนะอัตราการบวกก็ 50-50 นะบวกไป3เสียไป3นะครับแล้วฟอร์มในบ้านล่ะ ฟอร์มในบ้าน 6 เกมหลังล่าสุดคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ ทรงๆใช้ได้ชนะนอตติงแฮมแพ้โคเวนทรีชนะแบล็กเบิร์นเสมอเบิร์สลีย์นะ แล้วก็แพ้ลูตันทาวน์แล้วก็เสมอเปสตันนะครับ อัตราการบวกก็ถือว่าใช้ได้แหละในเล่นในบ้านบวกไป 2 เสีย 2 แล้วบวกครึ่งไปเกมหนึ่งนะเหลื่อมๆอยู่ประมาณ 55% นะ 55-60% ได้นะ ขอดูวัตฟอร์ดนะช่วงหลังทำไมเล่นดีจังอยู่อันดับ 8 ด้วย วัตฟอร์ดชนะ 3 แพ้ 3 ช่วงหลังก็บวก 50-50 นะ ล่าสุด 4 เกมหลังเก็บใช้ได้ถึง 3 เกมนะ ชนะวีแกน ชนะลูตันทาวน์แล้วก็ชนะนอริชซิตี้ด้วย เกมเยือน 6 เกมหลังหน่อย 6 เกมหลังสุดเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ชนะ 2 แพ้ 3 เสมอ 1 นะ แต่อัตราการบวกเกมเยือนก็ drop ลงไปตามฟอร์มนะ บวกแค่ 2 เสียไป 4 เกมเยือนไม่ดีวัตฟอร์ดว่ะ แต่ชอบวัตฟอร์ดนะ ยังมองว่าเจ้าบ้านมีปัญหานิดนึงนะคาร์ดิฟฟ์ซิตี้อยู่7วัตฟอร์ด8นะเชื่อว่าวัตฟอร์ดวันนี้มาไม่แพ้ มีโอกาสจบเสมอสูง ถ้ามีราคารองปอนด้วยยิ่งดีนะครับ อยู่วัตฟอร์ดนะครับ คู่นี้นะฮะทีเด็ด2คู่วันนี้ไม่พลาดนะครับ ตามกันมาได้ คู่แรกลองซาวบวกลูกควบเลย ส่วนคู่ที่2ก็ลองวัตฟอร์ดถ้ามาปอก็ได้ครับ ถ้าไม่มีก็เสมอได้ครับคิดว่ามีโอกาสบวกสูงครับเชียร์กันได้นะครับ ยังไงก็ชอบทีเด็ดวันนี้ตามกันมาได้ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ สวัสดีครับ